สวัสดีค่ะทุกคน กี้ไลฟ์ Facebook ไปนะคะทุกคน เนี่ยคือพอไลฟ์ Facebook ก็ไม่ได้ไลฟ์ลง YouTube เพราะว่าจริงๆแล้ว เอฟ ซี หลักๆ หรือว่าผู้สนับผู้ติดตามหลักๆ ก็คงจะอยู่ที่ Facebook เอ่อที่ YouTube เพราะกี้ใช้ YouTube เป็นหลักนะคะทุกคน ก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวตามไปดูที่เพจของ kreeratrapatalon ก็ได้นะคะ ชื่อเดียวกันกับ ช่องแหละนะคะแต่เป็นคีย์คีย์เป็นภาษาไทยไปแล้วกันนะคะ ได้พูดเรื่องราวเยอะแยะมากมายไปหมดละค่ะทุกคนนะคะ ถึงความประทับใจที่กี้ได้ไปที่กรุงเทพมหานครมาด้วยนะคะ อย่างที่บอกว่าสมแล้วค่ะทุกคนที่กรุงรัตนโกสินทร์นะคะ หรือว่ากรุงเทพมหานครของเราเนี่ยได้รับการจัดลำดับจากต่างประเทศนักท่องเที่ยวที่มาในประเทศของเราเนี่ยนะคะว่า มันน่าเที่ยวขนาดไหน อย่างที่บอกนะคะว่าเมื่อก่อนกี้ก็อยู่แต่ในเมืองไงคะอยู่ในเมืองอยู่แต่ย่านกลางใจเมืองเนี่ยเราก็เซ็งกับรถติดใช่ไหมแต่พอเราไปอยู่ในจุดที่ว่าเฮ้ยมันเป็นจุดที่มันมีความหลากหลายอะนะคะทุกคนกี้ไม่แปลกใจเลยนะคะ ว่าทำไมรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยท่านทรงมีความ คล้ายๆเหมือนมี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 ความแบบใช้เรียกว่าฝังใจก็น่าจะได้นะคะ ท่านน่ะแทบจะยกเอา Ayutthaya ไปไว้ที่กรุงเทพจริงๆนะคะทุกคนหลายๆอย่างอยู่ที่นั่นทั้งนั้นจริงๆ ในฐานะที่กี้ทำ Ayutthaya มาเกือบสามปีเกือบสามปีแหละหย่อนเดือนนิดเดียวนะคะหาข้อมูลลงพื้นที่มาตลอดเนี่ยมันทำให้เราได้เห็นว่า Ayutthaya มีอะไรรัตนโกสินทร์ก็มีอย่างนั้นถูกถูกไหมคะแต่เพียงแค่ว่าตอนนี้รัตนโกสินทร์คือลมหายใจที่ยังมีชีวิตอยู่ของ Ayutthaya ทุกคนเข้าใจใช่ไหมคะที่กี้พูดอยู่เสมอว่ามันไม่เกินความจริงหรอกนะคะแล้วมันสวยงามจริงๆนะคะนี่แค่วัดโพนะแค่วัดอรุณแค่วัดโพยังไม่ได้ไปวัดพระแก้วเลยยังไม่ได้เดินละเอียดวัดโพยังไม่เดินละเอียดวัดอรุณก็ยังไม่ได้เดินละเอียดนะคะยังไม่ได้ไปดูเรื่องราวอีกหลายๆอย่างที่ควรจะต้องไปนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คอยติดตามกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะเพราะว่ากี้ทำช้าๆแต่ว่า คือไม่รีบอะนะคะรีบไม่ได้ด้วยนะคะเพราะว่าไปดูเนี่ยมันต้องแบบละเลียดกับสิ่งที่เห็นภาพของภาพเขียนยังไม่ได้ดูเลยนะคะทุกคนแล้วก็ระเบียงคดเนี่ยที่วัดโพรวมไปถึงเอ่อที่วัดพระแก้วด้วยใช่ไหมที่มีภาพเขียนรามเกียรติ์อะยังไม่ได้ดูเลยนะคะทุกคนอ่ะโอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ละกันอัดคลิปสั้นๆนะคะใครที่อยู่ที่อยู่อยู่ที่ YouTube อ่ะตามไปดูที่เพจแล้วกันนะคะกี้ไลฟ์ที่เพจคงไม่ได้ไลฟ์ลง YouTube หรอกแล้วก็ขอบคุณมากสำหรับคนที่ติดตามไปดู อี พี ที่แปดสิบกับแปดสิบเอ็ดให้จบนะคะทุกคนคือไม่บ่อยนักหรอกนะคะที่กี้จะเข้าไปในวัดแบบนั้นนะคะแล้วก็มันจะมีอีกสามตอนที่เป็นวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องการนั่งลงนั่งเรือด้วยนะคะลองไปตามดูมันจะมีทั้งหมดห้าตอนนะคะทุกคนสำหรับที่ไปกรุงเทพมารอบล่าสุดเนี่ยคือเป็นไลฟ์สดสองอันแล้วก็เป็นวิดีโอสามอันนะคะแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่เราจะไปทำต่อไปนะคะติดตามชมแล้วกันช่วงนี้กี้ก็ขอพักในขณะที่ทุกคนเที่ยวกันกี้ก็จะพักนะคะ <laughs> อ่าอ่าโอเคขอบคุณมากสำหรับการติดตามค่ะแล้วเจอกันที่กรุงเทพมหานครนะคะทุกคนขอให้มีความสุขในวันพ่อนี้นะคะวันที่ห้าธันวาคมนี้นะคะแล้วเจอกันค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ take care ค่ะ